5 ราศีดวงชะตาดีขึ้น เตรียมรับข่าวดี สมหวังทั้งการเงินและความรัก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงชะตาดีขึ้น เตรียมรับข่าวดี สมหวังทั้งการเงินและความรักได้แก่ ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุมในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก หลังจากที่คุณเจอปัญหาและอุปสรรคมา ปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายลง ในส่วนของความรักนั้นจะได้คู่หมายดั่งใจหวัง ใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะได้สละโสด ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนชาวราศีพฤษภมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินเท่าไหร่ ในเรื่องของความรักมีโอกาสพบรักกับคนโรแมนติก มีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอรักใหม่ที่ถูกใจ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมชาวราศีพิจิกปังรอบด้านทั้งความรักและการเงิน ถือว่าดีควบคู่กันไป ถือว่าสิ่งดีๆกำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณ ความสัมพันธ์กำลังไปกันได้ดี ความรักหวานชื่นจนหลายๆคนอิจฉา มีโอกาสได้ไปเที่ยวพักผ่อนหรือใช้เวลาดีๆร่วมกัน คนรักขี้อ้อนขี้เอาใจ ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งและใช้เงินเก่งเช่นกัน การเงินไม่ติดขัด สามารถบริหารหมุนเวียนได้ตลอดเวลา ในส่วนของความรักในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณกลับมาชุ่มชื่นอีกครั้ง เตรียมตัวสละโสดได้เลย ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์สามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก แต่ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย ในเรื่องของความรักนั้น จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจคุณกลับมาสดใส เป็นคนที่คุณชื่นชอบ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี 2 ราศีเด่นเรื่องโชคลาภ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต ช่วงนี้ดวงของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง ได้แก่ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก เด่นเรื่องโชคลาภ มีโอกาสหยิบจับได้เงินก้อนเข้ามา เดือนธันวาคม รอลุ้นจะมีเงินที่อาจจะลงทุนไปแล้วยังไม่ได้จะเข้ามา แต่เรื่องงานต้องระวังความขัดแย้ง ความรักระวังหงุดหงิดง่าย บางเรื่องไม่ต้องพูดทุกเรื่อง ทดไว้ในใจ ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีนแม้พระราหูเข้าแต่เป็นราศีที่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตมาก ราหูให้เงินก้อนโตมาก แต่เตือนเรื่องสุขภาพ เรื่องเงิน การเดินทางส่งผลดีมาก เดินทางไกลต่างประเทศ ออนไลน์ เดือนธันวาคม จังหวะดวงดาวทำให้งานแข็งแรง เห็นลู่ทางใหม่ๆ Lucky in Game และ Lucky in Love ความรักโสดก็โฟกัสเรื่องงาน คนมีแฟนประคับประคองไปได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ